วันนี้เวลา 17:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพิธีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุย พระบรมราชูปถัมภก ซึ่งสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุย พระบรมราชูปถัมภกแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ทรงเจริญรอยตามพระราชจริยวัตรในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์นานับประการแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้ยกโรงเรียนมหาดเล็กเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงเป็นองค์พระบรมราชูปถัมภกของโรงเรียนแห่งนี้ ต่อมาทรงสถาปนาขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดสร้างฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกขึ้น เป็นครุยพิเศษเฉพาะพระมหากษัตริย์ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ จากพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ สำหรับครุยพระบรมราชูปถัมภกมีลักษณะเป็นครุยผ้าโปร่งขาว มีสำรดติดขอบรอบแขนและปลายแขน พื้นสำรดใช้สักหลาดสีเหลืองเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชจักรีวงศ์ มีขนาดกว้าง 10 เซนติเมตร มีแถบทองกว้าง 1 เซนติเมตร ทาบทับบนริมทั้งสองข้าง ตอนกลางติดแถบทองกว้าง 5 เซนติเมตร และมีตราพระเกี้ยวเงินติดทับบนสำรดตรงหน้าอกทั้งสองข้าง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุย พระบรมราชูปถัมภกแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระองค์แรก ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรก เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2473 และได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฉลองพระองค์ครุยพระบรมราชูปถัมภกแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2532 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2533 เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปี แห่งการพระราชทานปริญญาบัตรในประเทศไทย และครบ 40 ปี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตร ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย